เฮ้ออยากเติมเกม pokemonunite จังเลย แต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เฮ้ย อืม ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ ยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่ายาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคน ทางร้านเขานะครับก็จะเป็นเพจเติมเกมนะครับจำเป็นต้องใช้ ไอ ดี Password นะครับ แต่การันตีหายห่วงเลยครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ผม confirm ครับทุกคน มีเครดิตเพียบเลยนะครับ แล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับ รับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะฮะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารแบบง่ายๆให้ฟังนะครับทุกคนเนื่องจากคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามทางช่องทางอื่นๆเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยผมนำคลิปนำรูปภาพนะครับข้อมูลข่าวสารมาจากเพจ เอ เอ็ม จี นะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ อัปเดต patch นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง สำหรับ pokemonunite นะครับเขาบอกว่าแพงทุกตัวนะครับจริงหรือเปล่านะครับมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโดยข้อมูลที่ขุดออกมามีรายละเอียดดังนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะอ่านเริ่มจาก skin นะฮะของลูคาริโอนะฮะทุกคนถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะจะมีทั้งกรอบรูปนะฮะอ่าเป็นเหมือนฮาโลวีนนะครับเป็นธีมเหมือนฮาโลวีนฮาโลวีนหน่อยนะแล้วก็เห็นแอบด้านหลังนะครับจะเป็นเอสเบิร์นด้วยนะฮะกระต่ายไฟของเรานั่นเองนะครับทุกคนเป็น skin สวยมากเลยเนี่ยเป็น skin rare ด้วยนะครับหรือว่าจะเข้าตู้น่าจะเข้าตู้นะสำหรับอ่า skin ของลูคาริโอเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ลูคาริโอเนี่ยลงตู้จะลงตู้จริงหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ประกาศแน่ชัดนะเขายังบอกว่าอ่าลงตู้จะลงตู้หรือเปล่านี่ครับเพราะมันเป็น skin แบบอ่าเหมือนนกอะเหมือนนกไฟนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวดูถัดมานะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนไอเทมใหม่นะฮะซึ่งข้อมูลตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นไอเทมที่ใช้งานทำอะไรนะถ้ายังไงเดี๋ยวรู้ผมจะเอามาบอกอีกทีนะครับทุกคนอุ้ยเมื่อกี้คลิปสแลมดังนะครับปกสแลมดัง โอเคเรามาดูในส่วนต่อไปนะเสื้อผ้านะครับทุกคนเสื้อผ้านะครับจะมีอัปเดตเข้ามาดังนี้ครับมีชุดอ่าดับเพลิงด้วยนะครับชุดสีเขียวชุดสีชมพูชุดอะไรเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ก็เอาใจแฟชั่นกันบ้างแหละนะฮะสำหรับธีมโปเกมอนนะอ่ะดูชุดดับเพลิงไปได้ดีนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไป นี่เลยชุดดับเพลิงเนี่ยเมื่อกี้ที่สังเกตนะครับจะมีชุดดับเพลิงคู่กันเลยเนี่ยเอามาใส่ให้กับคาแม็กของเรานั่นเองนะฮะนี่เลยเต่าดับเพลิงนะครับทุกคนก็เป็นเสื้อนะครับ skin ที่เขาเอาไปใส่ตอนแบบทำงานหน้าที่โปเกมอนของเขานะมันจะมีช่วงหนึ่งในตอนนั้นนะครับที่เขาทำงานนักดับเพลิงนะเป็นโปเกมอนดับเพลิงเออนะฮะโอ้โหเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ skin นี้ร่างนี้สวยมากนะครับ อ่าโหมี skin ของเจ้าตัวนี้ด้วยนะจิ้งจอกเก้าหางนะฮะ สวยมากๆเลยแต่ แอบไกลเหมือนกันนะครับราคาสูงมากๆเลยนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหส่วนคาแม็กนี่จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เท่าลิซาดอนเลยนะฮะ โอเคในส่วนสุดท้ายนะครับในเรื่องสุดท้ายที่อัปเดตวันนี้นะฮะจะเป็นของตัวละครนะฮะตัวใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้เนี่ยทางเกมก็ได้มีการระบบเอาแมมมู เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ คือตัวนี้เลยนะฮะโอ้โหสะกดจิตนะครับเป็นร่างพัฒนาการจากอีบุยนะฮะท่านผู้ชม ก็รอกันได้เลยนะฮะเป็นสาย Attacker นะฮะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าแจ่มแจ่มแจ่มว้าวนะบัตรนาวเลยนะฮะทุกคนเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมสำหรับการอัปเดตนะครับข่าวสารสำหรับ patch หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะฮะ X ด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณข่าวสารดีๆนะฮะจาก เอ เอ็ม จี นะครับขออนุญาตเอามาลงคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องปื้มสเต็กเกมโมบายด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ